สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั้มไลค์ชาวต่างชาติกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า kmm-th นะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บอันแรกเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ อพอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ ปั๊มยอดไลค์นะครับ ยอดผู้ติดตามนะครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ อพอกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอ ชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับให้เพื่อนกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งสี่ช่องนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกสองอันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ อพอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ อ่าตอนนี้ผมเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอน ปั้มไลค์ชาวต่างชาตินะครับ อ่าขั้นตอนแรกนะครับก็ให้มาที่หมวดหมู่นะครับ แล้วให้ทุกคนเลือกใช้บริการกันได้นะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok ไอ จี นะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเป็นของ Facebook ให้ดูนะครับ ก็ให้ทุกคนเลื่อนมาตรงนี้นะครับ ถูกใจโพสต์รูป Facebook นะครับ เลื่อนลงมานะครับ บริการนะครับ ให้ทุกคนเลือกอันนี้ได้เลยนะครับ อันแรกเลยนะครับ ถูกใจรูป Facebook นะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ สามเจ็ดหนึ่งเก้า นะครับ ให้ทุกคนเลือกอันนี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ทุกคนเอาลิงก์โพสต์ที่ทุกคนต้องการจะปั๊มมาใส่ได้เลยนะครับ วิธีการนะครับ ให้ไปที่เฟซของเรานะครับ แล้วก็เลือกโพสต์ที่เราจะปั๊มนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นโพสต์นี้นะครับ ให้คลิกที่เวลานะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดโพสต์เป็นสาธารณะก่อนทำการสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำหนึ่งร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองสักหนึ่งร้อยให้ดูนะครับ ค่าบริการก็อยู่ที่สี่บาทเองนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่ะพอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เราเพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนะครับกำลังเราดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ แล้วก็เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้กันได้นะครับ บริการของเรานะครับจะมีหลากหลายบริการนะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองเลื่อนดูกันได้นะครับ หรือใครจะคลิกดูรายละเอียดด้านหลังนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ แอดไลน์ kmm-th ได้เลยนะครับ และอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือส่วนใครจะคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดนะครับ ส่วนใครจะสแกน คิว อาร์ Code ด้านขวานี้ก็ได้นะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดไลค์เราขึ้นอย่างนะครับ ตอนนี้ยอดไลค์ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ยอดไลค์ขึ้นครบเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยอดไลค์ก็เริ่มทยอยขึ้นจนจะครบแล้วนะครับ หลังจากตัดไปไม่นานนะครับ ไม่เกินสองนาทีนะครับ ถือว่าขึ้นไวมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะปั้มไลค์ชาวต่างชาตินะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ